สวัสดีครับคุณผู้ชมครับบ้านสวนไม้ประดับวันนี้นำคุณผู้ชมมาชมเสน่ห์จันทน์เงินครับ ครับคุณผู้ชมครับเสน่ห์จันทน์เงินผมเคยได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะย้อนกลับไปดู คลิป ย้อนหลังได้นะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงพฤศจิกายนนะครับ2566นะครับเรามาดูเสน่ห์จันทน์เงินนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในตอนนี้ ตะกี้ที่ผมจับคือหูใบของเสน่ห์จันทน์เงินนะครับมีลักษณะอย่างไรคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ เป็นยังไงครับมันเป็นลักษณะของหูใบที่มันตั้งขึ้นใช่ไหมครับ คุณผู้ชมครับเสน่ห์จันทน์เงินนะครับเป็นเสน่ห์จันทน์ที่มีใบวาวนะครับดังนั้นในคลิปเก่าในคลิปก่อนนั้นผมเคย ให้สโลแกนไปว่าเสน่ห์จันทน์เงินเป็น เสน่ห์จันทน์ที่มีใบวาวสีเงินนะครับ ก้านใบสูง นะครับเติบโตไวแล้วก็หูใบตั้ง อย่างที่ท่านเห็นเมื่อกี้ที่ผมจับนะครับเป็นหูใบเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับหูใบเขาจะตั้งนะครับ และตอนนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นว่า ความวาวของใบนะฮะจะเห็นเป็นสีเงินอย่างชัดเจนนะครับ เสน่ห์จันทน์เงินเป็นเสน่ห์จันทน์ชนิดหนึ่งในตระกูลเสน่ห์จันทน์นะครับที่ หลายๆท่านก็ชอบนำมา หรือนำมาปลูกไว้ที่บ้านนะครับโดยเฉพาะห้างร้านนะครับร้านค้าร้านขายทั่วไปนะครับเสน่ห์จันทน์เงินเป็นเสน่ห์จันทน์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ เหมาะในการนำมาปลูกไว้นะครับ เพราะว่าเสน่ห์จันทน์เงินชื่อเขาก็บอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเสน่ห์จันทน์เรียกทรัพย์เรียกเงินนั่นเองนะครับนี่ครับใบก็จะวาว เวลาต้องแสงก็จะประมาณนี้นะครับ จะมีความวาวที่แตกต่างจากเสน่ห์จันทน์ชนิดอื่นอย่างชัดเจนเลยครับคุณผู้ชมครับ นะครับนี่ฮะก็เทียบกับเสน่ห์จันทน์โกเมนนะครับข้างๆกันนะครับ หรือจะเป็นเสน่ห์จันทน์นาคที่อยู่ข้างๆนะครับสังเกตว่าเสน่ห์จันทน์เงินจะมีความชัดเจนนะฮะเสน่ห์จันทน์นาคก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้ก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะพื้นสีนะครับแต่ที่เห็นที่ความแตกต่างนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ จะมีความวาววับเลยนะครับวาวสีเงินสีปลอดเลยนะครับ ดังนั้นจึงมีชื่อว่าเสน่ห์จันทน์เงินนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับเสน่ห์จันทน์ เป็นไม้ที่ นอกจากชื่อจะเป็นมงคลแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ โดย ประโยชน์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟอกอากาศก็เป็นไม้ที่ ใช้ฟอกอากาศอย่างดีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับดังนั้น ถ้าปลูกไว้ในบริเวณอาคารบ้านเรือนนะครับเราก็จะได้อากาศที่สดชื่นครับคุณผู้ชมครับ และก็เป็นไม้ที่ให้ความสวยงามนะครับ มีหลากหลายชนิดทุกท่านก็คงจะทราบดีไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทน์ที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับเสน่ห์จันทน์บุตรหรือเสน่ห์จันทน์บุษราคัม นะครับ เสน่ห์จันทน์ประกายดาวเสน่ห์จันทน์สำริดเสน่ห์จันทน์นาคเสน่ห์จันทน์ดำนะครับ เหล่านี้ล้วนเป็นนอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นไม้ที่หลายๆท่าน นำมาทำการค้าการขายนะครับมีการซื้อขายกัน ให้เกิดความร่ำรวยอีกนะครับดังนั้นเสน่ห์จันทน์ฝากคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้รับได้มาไม่ได้เลี้ยงนะครับก็ลองไปหาดูได้นะครับคุณผู้ชมครับส่วนรายละเอียดเสน่ห์จันทน์ทุกชนิด คุณผู้ชมสามารถที่จะดูย้อนหลังในคลิปของผมได้นะครับ ก็ ดีใจที่คุณผู้ชมได้เข้ามาชมนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาลงคลิปคลิปนี้ห่างจากคลิปที่แล้วพอสมควรครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเวลา อาจจะไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าด้วยความรักในเสน่ห์จันทน์นะครับ โดยเฉพาะของผมเนี่ยช่องผมเนี่ยจะเน้นที่เสน่ห์จันทน์ก็จะมีไม้มงคลชนิดอื่นๆนะครับเข้ามา ปรับลายนะครับก็จะพยายามนำเสนอให้กับคุณผู้ชมเพื่อให้ได้รับประโยชน์ร่วมกันนะครับคุณผู้ชมครับ ย้อนกลับมาที่เสน่ห์จันทน์เงินอีกรอบหนึ่งนะครับอย่างที่ผมนำเรียนไปว่าเสน่ห์จันทน์เงินนั้นใบวาวสีเงินก้านใบสูงนะครับโตไวหูใบตั้งเป็นเสน่ห์จันทน์ที่โตไวนะครับอยู่ในกลุ่มของเสน่ห์จันทน์ที่โตไวครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ก็ตอนนี้ก็ของผมปลูกไว้ นะครับ2ต้นนะครับ ก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับดูแล้วสบายตานะครับแตกต่างจากชนิดอื่นอย่างชัดเจนนะครับ พอต้องลมเมื่อไหร่นะครับเนื่องจากว่าก้านเขาจะเป็นก้านเล็กๆนะครับคุณผู้ชมครับเวลาโดนลมนิดหน่อยก็จะปลิวแบบนี้นะฮะให้ ความสวยงามให้ความสบายตานั่นเองครับ ครับวันนี้คุณผู้ชมก็ได้ชมเสน่ห์จันทน์เงินนะครับ ใบวาวสีเงินก้านใบสูงโตไวหูใบตั้งนะครับคงให้ประโยชน์กับคุณผู้ชม ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าเสน่ห์จันทน์เงินมีลักษณะอย่างไรนั่นเองครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับขอคุณผู้ชมโชคดีมีชัยมีเงินใช้อย่าได้ขาดมือ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ